โดน โดน โอ้ย โอ้ หกสิบสี่หกสิบสี่
ได้เท่าตัวได้ไหม
โอ้โห
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่นะครับ มีมีเดี๋ยวไปเรียนให้มันหมดก่อน โอ้ย
เนี่ยนะมันมีอยู่อีกคอกนึงมันยังมีอยู่นะเห็นตัวเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยสมงนะครับ ล่ากระสูบ ไซยักษ์นะครับ เขาว่ามีไซส์สามนะครับ แต่ผมยังไม่เคยเจอนะครับที่นี่ ก็มีคนได้ไปบ้างแล้วล่ะ ผมก็เลยทริปนี้เป็นทริปเร่งด่วนนะครับ ก็เลย มาลองดูนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็ คัน โอทุพัทนะครับ ทไวไลท์หกสิบสี่นะครับ เอ้ยคันโอทุพัทดาร์กไนท์นะครับหกสิบสี่ ก็หกฟุตสี่นะครับ เป็น งาน ช่อนกระสูบกระพงนะครับ เนียนๆเลยนะครับ เพิ่งได้มาใหม่ยังไม่ได้แกะป้ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมา ลุ้นกันนะครับว่าวันนี้จะ มีตัวโตๆให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ สายที่ใช้ก็เป็นสายโอทูพัทนะครับ พี สอง แล้วก็สายหน้าเป็นฟูโรคาร์บอนนะครับสามสิบปอนด์ ของโอทูพัทนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็น พวกปลั๊กพวกอันนี้นะครับ เป็นปลั๊กเป็น ลำลึกลำตื้นก็แล้วแต่นะครับ มันกัดอันไหน ที่ได้ได้แถวนี้เลยนะ
ฮะ
ได้ได้แถวนี้เลยบ่
นี่แหละตรงนี้แหละ แถวเนี่ยตรงนี้เลยที่เดียวเลย
มา
ตรงเนี้ยน่าจะขึ้นอย่างน้อยประมาณห้าสิบโล
<laughs>
ตรงนี้ขว้างไปบนขว้างล่างได้หมดเลย โอ้อันนั้นปลาอะไรเนี่ย
<laughs> โดน โดนนั่นหนึ่งโดน โดน โดน โดนโอ้ยหลุด
อ๋อ
หลุด เออ หลุดเฉย
มันจังหวะอันนี้เว้ย มึงเข้าใจไหมเนี่ยถ้ามันดึงตรงเนี้ยเรือขวางได้อะมันจะตีได้ง่าย ตัวใหญ่มันอยู่ตรงช่องนี้ นี่ตัวใหญ่อยู่ช่องนี้
โดนครับ โดนครับ
ไอ้หัวตักไหม
ไม่ต้องไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ตัวแรก ใสงามงาม สามทางอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ
โอ้ใช้ครีมเดียว มาครีมไม่ไหวหรอกเสี่ยง ว่าไหม
อันตราย ตัวแรกนะครับ นี่ กะ โอเค โดนครับ โดนอีกตัว ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ กระสูบ
กลัวเข้ากอไผ่ด้วย
อ๋อเข้ากอไผ่เรียบร้อย
ฮะ
เข้ากอไผ่
พูดไปกันเลย ปล่อยไม่ได้ดิ
อ๋อ โอเค
เนี่ยกอโม่เนี่ยไผ่มันเงี้ย เนี่ย
หลุดไปแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยใช่ไหม
เรียบร้อยดี ระวังเข้ากอไผ่นะจ๊ะ โดนนะครับ นี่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 
ขาแรงนะ แรงเลย มานี่
โอเค
เดี๋ยวยก ไซโลหน่อยด้วยนี่เนาะ
ไซโลไซโล มาแวว มาแล้วครับตัวที่สอง ไซโลนะครับนี่ หาตัวยากนะครับน่ะปลามัน น้ำแดงไม่ลง แต่ก็ยังปลามันมีตัวนะครับแต่มันไม่ค่อยกัด นี่ ตามต่อนะครับ
โดนแล้วครับ
นี่ เฮ้ยมาละ หมอเรือมาแล้วนะครับ ใส่พอได้ครับใส่พอได้ พอได้ตึงๆมือ เอาปลาหมอเอาลง เอาปลาหมอแล้วลง งานมาแล้วนะครับ ดักหน้าดักหลังดักหน้าดักหลัง ฝนมาแล้ว
กูว่าเปียกแน่แหละวันนี้กูดูแล้ว เรียกฝนแรงสักเท่าไหร่ เปียกแน่
หาที่กำบัง เขาเองรู้นี่แหละ
มัดถุงก่อนเชีย ค่อยๆเหยียบถุงค่อยๆเหยียบ
ปล่อยปล่อยปล่อย คนมาเร็ว อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วย มาแล้ว
อะไรเป็นปรากฏวะ
ฝนตกอย่างแรงนะครับดีนะมีที่หลบนะครับเนี่ย
โดนโดนอยู่แล้ว
โอ้
ฮะ ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่
เดี๋ยวรอฝนหยุดตกแล้วเราออกไปตีใหม่นะครับแถวๆนี้
อย่างนั้นนี่มันไหลเปล่าโก้ ที่ว่าปลาสูบขึ้นดีๆใช่ไหม
ไม่รู้
ตาม ไปดูไปดู
ดูใช่ไหม
ไปดูไม่เลยครับ
ดูดูดู
เห็นแล้ว รูปแล้ว
ตีดักหน้ามันไว้เด้อ
ฮะ
ตีดักหน้ามันไว้นั่นแหละ เย้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี อย่าตีนะ
มีถามที่ไหนที่ไหน แม่มันติดขึ้นแล้ว
โดน โอ้ยกระสูบ เฮ้ยกระสูบ เย็ดเข้กระสูบโดน โอ้ตีคอกนะครับกระสูบโดนเฉย ชบ
แม่นไหลไว้โก แม่นไหลโก
อะไรไหม
ไหลเลย
โอ้โห กระสูบแดกเฉย
โอ้มันตียากเลยนะ นี่พยายามตี แหหวานเป็นไงบ้างคือไหม
ไม่อยู่ โดน
โดนไหม
โดน โอ้ โอ้หกสิบสี่หกสิบสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หกสิบสี่โอ้ทะลุทะลุทะลุต่อทะลุขอน พายพายพี่พี่พายหัวเรือเข้าไป
ฮะ
โอ้พายหัวเรือผมนี่เข้าไป
ของพี่ของมึง
เอาของผมดิ โอ้กี่สิบสี่เดี๋ยวโดนเลยเดี๋ยว เข้าเข้ามาเข้ามา
มึงตักเองหรือไง
โอ้หักซะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ข้างไหน
โอ้ติดตะข่าย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้
เอาทำไง
เดี๋ยว เอาต้องเอาออกออกไปก่อน ต้องเอาออกไปก่อน โอ้โห ไอ้สัสเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว อยู่เปล่า
เฮ้ย
อ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 อ่ะ
ไม่ถึง
ช้อนช้อนช้อน แม่งเกือบหลุด โคตรใหญ่
กี่โลวะนี่วะ ห้าโลได้ยังเหลือเหลือตัวหนึ่งนี่หว่าเนาะ
นู่นนะมั้ง
อืม
จะมีสองตัว เดี๋ยว ดูไซส์นะครับอ่าไอโดนะครับนี่
เดี๋ยวมึงถ่ายกูหน่อยเด้อ ดูไว้
นี่ โอเคนะครับ ตามจนเมื่อยแล้วนะ ถ่ายไว้ คันโอทุพัทหกขีดสิบสี่นะครับ ไซส์หกน่าจะ มีนะครับชะโดตัวนี้
เห็นไหมล่ะ
ไปไหนเนาะ
อืม
<laughs> ยังไม่เห็นเลย
ไปไหนแล้วล่ะ
ฮะ
ไปไหนแล้วล่ะ
ไม่เห็น
ออกข้างหน้าไปนู่นบ่
น้ำเป็นคลื่นดิ
ไม่หายเร็วเท่าไหร่
ผมว่าจะย้อนกลับ
นี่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 
โอ้นี่มานี่แล้วนี่
ตามตามตามเดี๋ยวมันไปกินปลาหมดแล้วไปไหนแล้ว
พาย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 ตาม พายหัวไปเรือไปเลย
ตามตาม ตามตีได้
เดี๋ยวเข้าฝั่งแล้วเนาะ
อืม
ใช้เหยื่อไอ้มุดน้ำป่ะ
ไอ้นี้หนีมันจะกินใต้น้ำเด้อ
มัน
เนาะ
มันจะกินเหยื่อจมๆใต้น้ำน่ะ เขียวๆมันก็กิน เอาแล้ว
โดนโดน
โดนแล้วโดนแล้ว งัดไว้เตรียมตะเวียงอย่าให้ขาดเด้อใหญ่เด้อ เล่นเลยโล่งแล้ว โดนแล้ว
โอ้ยไม่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลือเหลือเหลือ เอาเออออกมาโล่งๆนี่พี่มาดเอาออกมาโล่งๆนี่ออกมาโล่งๆนี่
ระวังระวังไม่พาย
ไม่พายจมน้ำ
พี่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 เอาเรือเอาเอาท้ายออกไปทางนู้น
เล่นแล้วเล่นแล้ว
ใช้เท่าตัวได้ไหม
โอ้โหนี่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ใหญ่นะครับ มีมีเดี๋ยวไปเรียนให้มันหมดก่อน โอ้ย
เนี่ยนะมันมีอีกคอกหนึ่งมันยังมีอยู่ได้เห็นตัวเลย
โอ้โห
เอาตามมันจะชอบกัด
โอ้โห โอ้โห ตึงอยู่นะ หลุดเอง
เบ็ดลาเปล่า
ปล่อยก่อนเดี๋ยวให้เอาออกถอยเรือออกเดี๋ยว
เบ็ดลา
โอ้
ให้มันเข้าไหม
เบ็ดลา
มันไม่ตื่นหรอก
โอ้โห
เดี๋ยวมันก็เข้าหาลูกมันนี่ลูกอยู่ข้างหลังนี่
เบ็ดลา ไหน
เนี่ย
เจ็ดเค เอ้ย
โอ้ยลูกมัน
เวียดลาหรือไง
เบ็ดลา
มันใหญ่มันไม่ใช่ตัวน้อยๆดิ
แม่งต้องมีเจ็ดเจ็ดแปดแล้วตัวนี้
โอ้ยประเด็นเบ็ดเนี่ยเขาดูของผมเนี่ยมันยังลา
เบ็ดยืดไปแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะ ใหญ่กว่าตัวที่แล้วตัวที่แล้ว สักหกนะครับ ตัวนี้น่าจะประมาณแปดได้นะครับ
บอกบ้านบอกเขายิงดิ่งมาทั้งนี้
น่าจะได้มากครับ ก็โอเคนะครับ ได้เวลากลับบ้านละ ตกปลามาตั้งแต่เมื่อเช้านะครับ มาตั้งแต่ตีสี่กว่านะครับ ก็ กระสูบก็ยังพอมีนะครับ แต่คนมัน คนมันตกเยอะกว่าปลานะครับ แล้วก็น้ำแดงมันไม่ลงด้วยนะครับ ยังพอมีให้ได้ไปทำกับข้าวนะครับ เล็กๆก็ปล่อยไปบ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ โดนชะโดไปสองตัวนะครับ ได้มาตัวหนึ่งหลุดไปตัวหนึ่ง สำหรับทริปนี้ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป คลิปหน้าเจอกันที่ไหนยังไงรอรับชมนะครับ สวัสดีครับ